สวัสดีครับพี่น้องแฟนแฟนหมอลำครับ ช่องแชร์ผล Official ครับบรรยากาศสดๆ ช่วง4โมง20 นาทีนะครับ4โมง20 นาทีตอนนี้เวทีโอ้โห ขึ้นทัดขึ้นอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นจอวันนี้ทันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความห่วงใยให้กับทีมผู้อยู่เบื้องหลังนะครับพอได้วัน
ครับ
ท่านเนาะวันนี้เนาะ
น่าสิทันอยู่ครับ
ขึ้นทัดแล้วเด้
ครับ
ขึ้นนี่แล้ว
ครับ
มันจอดง่ายพร้อม
แม่น ที่มัน ที่มันสะดวก
ที่มันโออา
มันไคอยู่คันพ้อแบบนี้ตลอดอะ
เนาะกรุงเทพบ่เนาะ
แบบเมื่อวานนี้เดะมัน โอ๊ย
เอาวันนี้ปังๆครับ ขอบคุณพ่อไหนอ้วนนะครับนะครับบรรยากาศครับ โอ้โห ลงขนแล้ว เต้าแคนถึงบ้านแล้ว
ในทายว่าเพิ่นในทายว่าเพิ่นทายหรือมาเบิ่งบ่
แล้วพ่อใหญ่คอมาอยู่
บ่ว่าจังได
แล่นเหรนสนั่นเลย แล้วอุ่มจะเอานอนน้ำแล้ววะ
เออ
ดาราดังกลับไปเป็นหนุ่มบ้านนอก
บอกบอกเพิ่นบอกบอกเพิ่นนั่นบ่ต้องอาบน้ำแต่เช็ดหน้าเช็ดหน้าก็ได้ซ้ำหลานชายเพิ่นนั่นล่ะ
เออ โอ้บรรยากาศ
เลยบริยูนำพอนุ่มเลยวันนี้
แต่ว่าอัน
โอ้มันฮ้อนมันอยู่บ่ได้ดอก
ตะเลือดโตนมันเนาขนาดเฮายังหอน
ย้านมันเป็น heat stroke พู้นแหล้ว
ผู้ใดก็ถามหายังไงเออ
ฮะ
ก็หนูเห็นพ่อการแกลงจากรถแล้วแกถ่ายคลิปก็ยังพูดกับบอลอยู่เลยว่าทำไมไม่เห็นอันไอ้บักอ้วน
เนาะ เออ เออ
แม่ว่าอ้วนหายไปไหน
อา เดี๋ยวค่อยไปหา กลับอุบลค่อยไปหา ขึ้นทัดนะครับ ขึ้นทัดขึ้นจอแล้ว โอ้ วันนี้ เสี่ยนนท์สวัสดีจ้า เสี่ยนนท์มาแล้ว แดดคักแดดแน่ยังวะ โอ้ยแหล่ว่าแต่เต่า
มาได้ก่อน
แหล่ว่าแต่เต่า
เรียกว่า
เจบีเด้
บ่มาดิ กลับบ้านแต่เมื่อคืนนี้เลยดิ
เอากลับไปหยัง
กลับไปบ้านแล้วพาลูกไปบ้านไปมาผู้เดียวเด้เนี่ยเดินสายยาวผู้เดียวเลยเด้เนี่ย
เรากลับรถหยัง
เอาก็กลับเอิ้นกับน้ำผึ้งดี
อ๋อน้ำผึ้งมาบ่
แม่น
ไปผู้เดียวเลยติวะนี่
แม่นผู้เดียวเลยแหล้ว
คือคือเอาลูกชายไปนำลูกชายหล่ะ
ว่าอย่าเอารถจอดไว้นี่แล้วไปนำเจ้าดิให้ไปนำแหน่
โอ้ข้อยหลายคนแล้ว
บ่
อือ
ผู้ใดไปนำแหน่
ตั๋วคือคือเนาะ
ผู้ใดไปนำแหน่
อ๋อข้อยให้บักแซมมาขับเป็นหมู่
บ่
เออบักแซม
เออใครเนี่ย
เมื่อคืนบักแซมขับมากลางคืนก็ขับบ่ได้อยู่แล้ว
เออ ต้องหาคนไปนำ
แม่น
เขาก็สบายเดะเขาได้มีรถ
แม่น แม่นเขาก็นั่งแม่น
ดีๆขี่เนาะ อืมอู้ยคนปีนี้แหม
พู้นน่ะ
เนาะ
ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยอดนะครับ โอ้มื้อนี้แล้วเร็วอยู่ดอก คืนนี้ล่ะ
แม่นเพราะว่าสถานที่ก็
มันอั่นเอื้ออำนวยเนาะ
โอเค ครับแต่เมื่อวานนี้อ่อนใจนำอยู่เดะเนาะ
โอ้หนึ่งเทิงทำสองเทิงเข้าบ่ได้เทิง
เรียน
ลมเทิงนี่นี่
เรียนลงไปก็ต้องได้ไปลากกันขึ้น
แม่น
วานนี้เหลือโตนเพิ่นอยู่
มื้อนี้อากาศดี
มื้อนี้อากาศดีปลอดโปร่งสนามดีพร้อม
สนามดีพร้อมนี่คุณ
บ่ได้เหยียบตมแท้มื้อนี้ครับ พี่น้องครับ มาเลยครับ เอาฮู้ไปเนี่ย
คือได้ยินฮะ
ฮู้ไปเนี่ย
รู้อยู่แต่ว่าอ่านบ่ละเอียดมันก็ส่งมาในกลุ่ม
โอ
<laughs> เออเว้าให้ฟังแหน่
้ อ่อนทัวร์กทมรอบนี้
อา
นะครับหกวัน
หกวัน
ครับอ่าละ
เดี๋ยวๆๆมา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 ฟังนำกันรู้ข่าวไปเว้ยเตรียมเก็บของนะมึงน่ะ
เตรียมรถบอสโจเราพิมพ์ลงไปในกลุ่มแล้ว
เออ เออ เอาเว้า
อ่าก็คือบัตรกลุ่มปิดไหม
โอ้
โอ้
ยที่บอกก็จะหลอกเฮ็ดหนาจริงจังบ่ค่ะของว่าแต่อีหยัง
ข้อย ข้อยว่าสิเว้าต่ออยู่นะ
หกวันหกร้อยหกสิบหกบาท
หกวันหกหกหก
สามวัน
สามวัน
สามสามสามหรือรายวันหนึ่งร้อย
สามสามสาม หรือรายวันหนึ่ง
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
หนึ่งเก้าเออ
ครับ
โอ๊ยอีผากมึงเอ้ย
หนาลีคัดลาดเลยว่ากันเป็นตื่นไหมเป็นตื่นไหม
บ่ ข้อยข้อยกำลังสิเว้าต่ออยู่เดะ
โอ้ว่าแต่ละสิว่าจังได๋
เออ
ว่าเกี่ยวกับอ่าเพลงเมลอนเขา
อืม
สิโน่นนี่นั่นว่าสิเว้าต่ออยู่เจ้า
ป้า สุดยอดอีหลี
แต่หลัดตัดสุดเขายังบ่ตัดให้เขาบ่เต้นมันตาซัก
คิดว่าทีมผู้บริหารนี่ย่องเพิ่นคักหน้าเวทีปีนี้ปังหลายเมลอน
แม่นบ่
เมลอน เมลอนเล
เออเอ้ยข่อยแพ้เสียนนั่นแล้วล่ะ
ยชี้ไหม นี่ไหมชี้ไหมพี่น้อง
เอาใหม่เอาใหม่มึงดู
เอาถือไว้ให้แน่
ลืมเลยเอาใหม่เอาใหม่เมลอน
เฮ็ดหน้าพอเด้หน้าบ่ค่อยยิ้มบ่ได้หน้าแบบอย่าเครียด
เออ เฮ้ย มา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 
เมลอน เมลอน เมลอนเลย
อ้าวเฮ็ดขัด
เศร้าร้องนะมึงมื้อแลง
ของแท้
ข่อยเศร้าแล้วล่ะ
พุ่นแล้วบัตรอีจบอ่ะ
เออ
เออเออข่อยแพ้เสีย
แป๊ ยแล้วท้าเพิ่นเลย
ข่อยแพ้อีพอแล้วเขาสิเต้นขนาดนี้
เออ
ปวดแอวบ่พอ
สุดยอดครับให้กำลังใจน้องเบียร์เด้อครับนี่
เพราะว่า เป็นหยังแล้วจั่งเต้นเป็น
เป็นหยัง
แล้วฝึกซุมื้อ มึงบ่ได้ฝึกมึงเลยแข็ง กูบอกอาจารย์บาสแล้ว ต้องฝึก ต้องฝึกซุมื้อซุมื้อซุคืน นี่เราฝึกซุมื้อเห็นบ่เราเมลอนเอ้เมลอนเมลอนเลย
อะไร อ้าว ข่อยบอกแล้วว่าให้เจะฝึกเสมอเห็นมานะ
กูฝึกบ่ได้ดอกพันหารแพงโพด เขามาเทื่อหนึ่งก็พันห้าแหมส่งค่าน้ำมันอีก500ก็ 2,000พู้น
เออ โอ้ยสองพันเนาะ
ยังถ่ายคลิปจนขาลากค่อยได้สองพันเลย
เอ อ ก็โดนๆฝึกเทื่อ
โอเคครับคลิปนี้
เดี๋ยว
พี่น้องครับที่อยู่ดีพี่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็บ่คือมึงล่ะ
ร่ำรวยทุกคน
ฝึกแต่เปิดวงกับปิดวง
อ้าวก็ได้มีเวลาฝึกสำนันเนาะพ่อ
โอ้ จะนวดเอาหัวหยัง
โอ้เทียละพันหาปะนะ
เออ
ปัญหาค่าน้ำมันอีกห้าร้อย
ค่าน้ำมันอีก500ถ้าให้ถูกใจก็ทิปอีก200นะ
โอ้ยพันสองพัน
เออ เอาไปเฮ็ดหยังเนี่ยก็ว่าที่เว้าอยู่เนี่ย
ฮะ ฮะ
เอาไปเฮ็ดหยังนวดขาบ่
นวดขานวด
พอบีแพ้กับบ่ได้ห้องโอ้ยห้องโอ้ย
เออ มันมีนวดอยู่ Big C ว่าสินวดอยู่เมื่อกี้กินข้าวอิ่มก็เลยบ่นวด เอาอันอีตุ๊กแกผีไปไสล่ะสู
โอ้ยพอแล้วยางน้ำหาพ่ออยู่พุ่น
พูดน่ะ เฮ็ดเล็บให้ไปหนุ่ยแม่
ก็ถามพ่ออยู่
โอ้เออๆตุ๊กแกผี
เรื่องพญากันใช้จนเนาแล้วเบิ่งเขียวแล้วแม่พ่อมึง
เออ
ไม่ยางเตะเหล็ก
มื้อนั้นไปตำอั่น ไปเตะเหล็ก เขียว เมลอนอีเมลอน เมลอนเลย
เอ อ
โอ๊ย เมลอน โอ๊ยกูหาแม่มึงคักแม่แท้
แล้วมาสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้น
มีเลียบ่ไปเคลียร์
อ้าวขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับเว้านัวหัวม่วนกันครับ พี่น้อง ช่วงแลงๆนะครับ ครับ อันนี้เต้นหญิงนะครับนี่ เต้นหญิงหรือเต้นชาย เดี๋ยวห้องน้ำอันเขาเขาอันเก็บเงินบ่
บ่เก็บบ่เก็บเขาออกแล้วพอเขาออกแล้วมีแต่กระเทยเก่า
โอ้ โอ้ ตุ๊กแกผี ลูกค้ามสวัสดีครับ ตีนไผตีนมันตัวสิไม่กระจายจังไดแต่ของ
ให้ลูกออกโซเชียลน้ำแน่ลูกก็อยากออกอยู่
โอ
สวัส้ดีค่ะ
หน้ามึงยังคือเก่าอยู่เนาะ
เอามันดีขึ้นได้นี่
บ่
แมน
นี่หมองนี้หมองนี้ยา
หนูแก่แหม่
คือว่าถูกเลขหลายแท้
ยานี่
โอ้ย เขาเอาไปคืนหมดแล้ว
เอาขึ้นมาแล้ว
โอ้ย มือบ่นี่บ่แม่นละหลักกิโล
เอาท่านได้เฮ็ดว่าท่านได้เฮ็ดว่าท่านได้เฮ็ด
ตุปุอยู่ว่าติ
เออเอาเอาเฮ็ดก่อน เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับโอ้ยฮ้อนๆๆพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง